ไปแจกพวก
อ๋อ ให้ไปถ่ายอยู่แล้ว แล้วคุณก็ใส่ชื่อคุณไป
อืม
คุณจะได้ได้บุญจะได้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ <chuckles>
อืมเนี่ยเนี่ยเขาถ่ายได้อยู่แล้ว ก็รีบไปบอกพี่ชายพกน้ำมนต์ที่เอาไปเนี่ยไปให้พี่ชายกิน
อ่าทีนี้ไปบอกพี่ชาย ตอนนั้นยังอยู่โรงพยาบาลเปล่าคะ
เออ ก็โทรก็โทรคุยเห็นไหมอาจารย์
ครับผมดื่มเลย
ฮะเชื่อเลยเหรอคะ
ดื่มเลยใช่ไหม ก็มันทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาตอนที่เรามีความทุกข์เนี่ยต้องเชื่อไว้ก่อนละ
ต้องเชื่อ
เปิดรับหมดเลย
ครับผม
ทำอาชีพอะไรคะคุณเสมอ
ก็ลงพิมพ์ฮะทำลงพิมพ์เหมือนกัน
เป็นเจ้าของโรงพิมพ์
ครับผม
นะคะ เอ่อ
นครนายก
อยู่นครนายกเหรอคะ
ครับผมยี่
อยู่อำเภอเมือง
ยี่สิบ
อยู่ในตลาดเลยค่ะ
ยี่สิบสี่ปีแล้วฮะ ตั้งโรงพิมพ์
ชื่อโรงพิมพ์อะไรคะ
เสมอการพิมพ์นครนายก
เสมอการพิมพ์นครนายก
ครับผม
สี่แยกไฟ พระหัส
เอ่อ วันที่ดื่มไปเนี่ยรู้สึกอะไรไหม วันที่ดื่มไปเนี่ย เล่ามาตามความจริงเลยหลังจากที่ดื่ม
ที่ดื่มเข้าไป ปกติจะนอนไม่หลับกระสับกระส่าย
ค่ะ
มันแย่เข้าจมูกใช่ไหมสายยางอะไรเยอะแยะหมดนี่ก็สามสี่อัน
ค่ะ ระยงระยะ ให้น้ำเกลือด้วย
ครับก็อธิษฐานจิตเนี่ยถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่เขาเจ้าของน้ำอะไรเงี้ยขอให้ผมหลับสบายเฮ้อก็หลับได้ทั้งคืน
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ อ๋อเหรอคะ
ฮะไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวดที่มันเป็นมอร์ฟีนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปกติเขาจะให้ยาแก้ปวดใช่ไหม
ค่ะค่ะ
วันนั้นผมไม่ต้องใช้เลย
หลังจากดื่มน้ำพีระมิดเนี่ยนะ
ครับพอเขากลับบ้านผมก็นอน
หลับเลย
ครับอธิษฐานจิตไม่คิดอะไร
ค่ะ
ก็หลับสบายตอนเช้ามาหมอก็บอกว่าเอออย่างนี้พรุ่งนี้ลอง บ่ายช่วงบ่ายลองเอาน้ำข้าวก่อนนะน้ำข้าวกับน้ำไอ้น้ำหวาน
ค่ะ
น้ำหวานถุงหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ก็มาให้เริ่มกินได้กินได้กลับบ้านอีกอีกวันนึงก็กลับบ้านได้เลยฮะ
ค่ะ อ๋อ
ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็แข็งแรงพอสมควรฮะ
ก็ดีใจกันใหญ่ที่เขาสั่งกลับบ้านว่า
ฮะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรแล้ว
ค่ะ
เลือดก็ไม่มีอะไรแฟนเขานั่งร้องไห้ทั้งวันน่ะ
ฮะ
แม่บ้านเขา
แค่ตับอ่อนอักเสบเนี่ยนะ
เขาบอกเลือดมีปัญหาพามาตามมาอีกเยอะแยะว่างั้น
พอปวด
เลือดมีปัญหา
ทีแรกที่เขาตรวจอะ
วันที่ไป
เมียก็กลัวเป็นอะไรมากมาย
วันที่ไปวันนั้นอ่ะเลือดมีปัญหาเยอะแยะเลยนะงั้นเนี่ยพอพอวันที่สอง เลือดก็ปกติ
อืม
เขาบอกว่าหมอก็บอกว่าเนี่ยมันฟื้นเร็ว
แล้ว แล้ว แล้วคุณเสมอเนี่ย คิดว่าเป็นเพราะน้ำพีระมิดหรือเปล่าที่ทำให้คุณหลับเนี่ยหรือคิดว่าหลับเองโดยบังเอิญ
ก็มีมีส่วนมีส่วนช่วยมีส่วนช่วย
ค่ะ
มีส่วนช่วยมากๆเลยเพราะมันไม่ได้มีอย่างอื่นเลยนี่
เพราะปกติทุกวัน
มีแต่ยาหมอกับกับกับน้ำเกลือ
เพราะทุกวันก็ไม่หลับใช่ไหม
ข้าวก็ไม่ได้กิน
ไม่หลับอ่ะมันไม่หลับสนิทอย่างมีความสุขอ่ะ
ค่ะ
นี่มันหลับตื่นขึ้นมารู้สึกว่าเหมือนไม่เป็นอะไรแล้วอ่ะ
หายเลย
ก็ก็บอกแม่บ้านนะอย่างนี้กลับบ้านเลยแล้วว่า เนี่ยหมอ
แค่แค่ดื่มน้ำไปอย่างเดียว
ก็ก็บอกหมอก็เนี่ยผมน่าจะกลับบ้านแล้วนะรู้สึกว่าความรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ที่ตัดสินใจมาเพราะเหตุนี้หรือเปล่าคะ
ครับมีส่วนมากเลยฮะ
ค่ะค่ะ
ครับมีส่วนมากแล้วอยู่เราอยู่ใกล้ๆกันเองผมก็ขับรถผ่านไปผ่านมาอยู่อย่างเงี้ย
แล้วแล้ว ค่ะ
เขาเขายังว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ไปรู้มาจากไหนกูอยู่นี่กูยังไม่รู้เลย
เออมันอยู่ไหน แต่ว่า
น
<chuckles>
เคเบิลไม่มีนะเคเบิลใน
ครยก อืม
ค่ะ
ในเมืองไม่มีไม่มีรายการเลยไม่
เนี่ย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 
นี่
ฮะ
คุณเสมอกลับไปติดจานดาวเทียมนะ สามพัน กว่าบาทเอง
อ๋อแต่แต่เคเบิลไม่มีเนาะ
ต้องต้องมีจานทั้งจะได้ดู เคเบิล
เคเบิลไม่รู้มีเปล่าแต่ว่าจานน่ะแน่ๆก็ดูฟรี
ไม่เข้าไม่เข้า อืม
อ๋อ
ตลอดชีวิต
อืม
นะคะจะได้
อ๋อ
จะได้รับพลังจากรายการไง เข้าโรง
ไม่มี
เลย
พยาบาลนี่วันที่เท่าไหร่จำได้ไหม
วันที่ห้า
ที่หา หา
วันที่ห้ามีนาเนี่ยนะคะ
หาโรงพยาบาลศูนย์แพทย์
อ่า องครักษ์
ศูนย์แพทย์องครักษ์เพราะมีประวัติอยู่นั่นเคยไปนะ
อ๋อ ค่ะ แล้วออกจากโรงพยาบาลวันไหนคะ
สิบ
ออกวันวันไหน
สิบ
วันที่สิบเนาะ
วันที่สิบ
วันที่สิบมีนาห้าสาม
อ่า อ่า
เอ่อ ได้ดื่มน้ำพีระมิดวันจันทร์ที่เท่าไหร่คะ วันจันทร์ที่แปด
วันที่แปดเราเข้าวันศุกร์เข้าโรงพยาบาลวันศุกร์
ค่ะ เข้าวันที่ห้า หก หก เจ็ด แปด วันที่แปดดื่มน้ำพีระมิด
ฮะ
รุ่งขึ้นมีความรู้สึกว่าตัวเองหายเลย
รุ่งขึ้นรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นคนธรรมดาเนี่ยมันไม่มีวี่แววว่าเราจะจะจะเมื่อยจะเพลียอะไร
แล้วก่อนดื่มเอานั้นไปก็ท่องด้วยที่อาจารย์
ค่ะ คาถ
ก็
แจก
า
ก็คุยกับแม่บ้านว่าเฮ้ยอย่างนี้มันกลับบ้านแล้วนะเนี่ยมันไม่เป็นอะไรแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วสวดคาถาด้วยใช่ไหม
สวดค่ะ
ครับสวดคาถาด้วยแผ่นนั้นผมก็เก็บไว้บ้านนั้นแหละ
ค่ะค่ะ
อ่าฮะ
คุณเป็นเจ้าของโรงพิมพ์เนี่ย คุณเอาคาถาเนี้ยไปถ่ายเอกสารหรือพิมพ์แล้วก็แจกนะ แจกเป็นธรรมทาน
อ่า
ถ้าคุณอยากหายขาด เดี๋ยวอาจารย์มีจะให้ทำหลายอย่าง
อ่า ครับผม
นะคะเพื่อให้คุณได้หลุดพ้นวิบากกรรมอันนี้
อ่า
ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ย เอ่อ โรคทุกโรคหรือปัญหาทุกปัญหาเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันเกิดจากเหตุ มันต้องมีเหตุมา มันจึงมามีผล
ครับผม
นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นโดยหลักธรรมชาติเนี่ย รักษามันต้องหายแล้ว อ่า
อย่างนี้ตอนที่ก่อนป่วยไม่ได้ระมัดระวังกินเหล้ากินกับแกล้มกันอิ่มแล้วก็กินอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
อ้วนอุ้ย หมดเดือนแล้วไปหาแม่เนาะวันเสาร์อาทิตย์ไปหาแม่ก็ชวนพี่ชายอะไรกันไป
<laughs> ค่ะ
ไปเจอกันที่นั่นน้องชายก็มีโรงพิมพ์อยู่เอ่อหนองแคพี่ชายอยู่หันแดงเนี่ย
ค่ะค่ะ
มีโรงพิมพ์กันทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ
ไปเจอกันที่บ้านแม่แล้วก็นั่งกินกันคุยกัน
ค่ะ
พอดีลูกก็ไปเมืองไปเรียนนอกทั้งหมดใช่ไหมไปส่งไปเมืองนอกกันก็คิดถึงลูกก็ไปรวมตัวกันที่นั่น
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็กินกันใหญ่
กิน อืม และแรก
ตอนนี้นั่งกินน้ำหวานกัน
<laughs> อ่า เดี๋ยวมาค้นหาสาเหตุก่อนว่า เป็นเพราะว่าสร้างกรรมอะไร เคยเบียดเบียนชีวิตคนชีวิตสัตว์มา ลองให้นึกเองนะคะ ถ้า
อ่า
เขาจะหาตรงไหน
นึกเองได้เนี่ย มันจะหายเร็ว นะคะ
ไม่ไม่น่าจะมีนะผมไม่กล้าจะจับชีวิตตั้งนานแล้ว
ไม่น่า
คนก็เขาได้จะช่วยเหลือ
บอกบอกแล้วไงว่าอย่าใช้คำว่าตั้งนานแล้วเอา
อ่า
ฮะ
ตั้งแต่คุณจำความได้
อ่ะมันเป็นมันเป็นได้
ค่ะ
เฉยๆเดี๋ยวเอาน้ำให้
คุณเข้าใจว่ากรรมเนี่ยมันต้องทำเดี๋ยวนี้แล้วเป็นเดี๋ยวนี้เหรอ
มันตั้งนานมันเพิ่งจะตามทันเนาะ
ตั้งแต่คุณเริ่มจำความได้ กรรมเนี่ยมันจะตามส่งผลทั้งในชาตินี้และชาติต่อไปนะคะแต่กรรมของคุณเนี่ยมันเป็นกรรมรวมตัวตามกรรมที่ทำมาตั้งแต่ในอดีตชาติมารวมตัวกับชาตินี้นะคะ
อ่า
ทีนี้ชาตินี้ลองนึกดูซิว่าเคยฆ่าอะไรมาบ้าง
มีแต่นกนี่นะ
ค่ะ
สมัยสมัยก่อนก็ขับยิงนกยิงหนูมันไม่มีอะไรอ่ะมันอาหารการกินมันแย่สมัยก่อนมันไม่มี
ทำยังไงคะ ค่ะ
ฮะพวกนกพวกปลาที่เราจะมากินนี่แหละพวกสมัยก่อนที่หาอยู่อ่ะ
ค่ะ
แต่ตอนหา
ค่ะ
มีนกมีหนูมีปลามีปูนี่แหละ
แล้วเคย เคย เอ่อ ฆ่าทรมานสัตว์อะไรมา ปลานี่ฆ่าวิธีไหนคะ
กระทุบหัวธรรมดาเนี่ยนะฮะ
ทุบหัวไม่ธรรมดาหรอคะ <laughs>
<laughs> หมอแล้วครับ
อ่า
เลี้ยงน้องอะไรน่องมา <laughs> สมัยก่อนหุงข้าว
แล้วเอ่อแล้วกบเคยฆ่าไหม
เคยฮะเคย
ค่ะ แหวกท้องเขาเคยไหมคะ
ครับผม
ตอนที่เขายังเป็นๆอยู่
ฮะก็แหวะท้องร้องแงบแงบแงบมาวางแล้วมันกระโดดอีก
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ควักตับไตไส้พุงเขาออกมา
ครับผม
ค่ะ อันนี้คือเขามานะคะ ที่พูดนี่พูดตามที่ภาพที่เขาให้อาจารย์เห็น
ครับผม
นะคะ อ่า แล้วก็ผ่าท้องปลาเป็นๆ
ที่เราที่เราเออแผ่เมตตาไปเขาไม่ได้รับเลย
ไม่รับ
เนาะ
ค่ะ ถ้ารับคุณไม่ต้องมาเป็น
เขาคงจะมีความอาฆาตอะไรอย่างนี้คอยเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันอยู่เนาะ
อาฆาตค่ะเขาเจ็บ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะกบที่คุณแหวกท้องเขาตอนที่เขายังเป็นๆเนี่ย
อ๋อ
นะคะ
ฮะ
แล้วก็
หมู
ค่ะ
หมูแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฆ่าไปซื้อมาให้เขาฆ่า
ก็นั่นแหละเหมือนกัน
เขาบวชหลานเนี่ยไปช่วยเขาไง
อ่า
สมัยก่อนมันไม่มีโต๊ะจีนอย่างสมัยนี้นี่
ค่ะ
ช่วยให้หมูซื้อหมูมาก็ถือว่าดีแล้ว มันจะเป็นบาปหนักซะมั้งเนาะ
อ่า ทีนี้คุณฟังนะ
ฮะ
การทำบาปเนี่ย หนึ่ง ลงมือทำเองนะคะ
ฮะ
เป็นจำเลยที่หนึ่ง สอง ใช้ให้คนอื่นเขาทำแทน
ไปซื้อไปสั่งมานี่นะ
อ่าสั่งให้อย่างเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวจะวันนี้จะไหว้เจ้า เอาฆ่าไก่ให้สิบตัวนะ นะคะ อันนี้คือถือว่าเป็นผู้บงการ
ฮะ
นะคะ ก็ตกเป็นจำเลยที่หนึ่งเหมือนกัน หนักกว่าคนที่เราใช้ให้เขาทำ เพราะคนที่เราสั่งให้เขาทำเนี่ย เขาอาจทำด้วยความจำใจ ทำด้วยความจำเป็น แต่ถ้าเขาร่วมใจกับเรา เขาก็เป็นจำเลยที่หนึ่ง บาปเท่ากับเรา นะคะ หรือยินดีเมื่อเห็นคนอื่นเขาฆ่า เมื่อเห็นคนอื่นเขาทำลายศีล เช่นลูกเต้าญาติพี่น้องไปทำมา เออดีแล้ว เราใจเรารู้สึกว่าเออดี
ยินดีปรีดา
แม้แต่รู้สึกว่ายินดีที่เราไม่ต้องทำ เราก็บาปเหมือนกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
นะคะ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านบอกว่าการผิดศีลเนี่ยคือหนึ่งทำลายศีลด้วยตัวเอง สองยุยงส่งเสริม ใช้ให้ผู้อื่นทำลายศีลกับสามยินดีไม่เห็นผู้อื่นทำลายศีลแล้วต้องได้รับกรรมเหมือนกันหมดนะคะ กรรมที่คุณกำลังรับอยู่เนี่ยนะคะ ก็เป็นกรรมที่คุณเคยเบียดเบียนผู้อื่นมา หมาแมว
แมวเคยตอนเป็นเด็กวัด โยนลงไปข้างข้างจากข้างบนลงไปอ่ะเงียบเลย
แอก แอกเลย
ฮะโยนลูกกว้างก็ไม่รู้โยนลงไปอ่ะ
ค่ะ
เงียบเลยผมยังจำได้อยู่เลยเนี่ย
ค่ะ
ก็อุทิศให้เขาหลายครั้งแล้วนะแต่ตายเปล่าไม่ได้ลงไปดู
แต่เงียบเลย
ฮะเวลาผมทำบุญอะไรผมก็อุทิศให้เขาอ่ะ
<laughs> เขาไม่รับ
ฮะ
อ่า แล้วบุญที่คุณทำมาบุญอะไรอ่ะ
ใส่บาตรตอนนี้เวลาทำฝังลูกนิมิตใส่ลงไปใน
อ่า อ่า เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังนะ
อ่า อ่า
คนไทยที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยเป็นอย่างคุณเนี่ยเยอะมากเลย ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย ไปเที่ยวทำสังฆทาน ไปใส่บาตร ฝังลูกนิมิต ทอดพระป่ากฐินเนี่ยเขารับไม่ได้
อ่า ครับผม
เพราะบุญทั้งหมดเนี่ยจัดเป็นทาน ทานเนี่ยมีอานิสงส์กับตัวคุณ ทำให้มีทรัพย์ไม่ฝืดเคือง จะคุณจะไปอุทิศให้กับจิตวิญญาณและเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้ บุญที่จะอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรแบบนี้ได้คือบุญพระกรรมฐานอย่างเดียวเท่านั้น
แต่
หรือบุญไถ่ชีวิต
แต่ผมก็ไม่เคยอุทิศให้เจ้าของหรอกนะเวลาทำอะไรไม่ได้ให้ผู้อื่น
คือการที่คุณจะอุทิศให้ใครก็แล้วแต่คนแรกที่จะได้รับผลบุญนั้นคือตัวผู้ให้ นะคะ คุณได้โดยอัตโนมัติได้เป็นคนที่หนึ่ง นะคะ แต่คุณคนที่คุณให้เขานะเขารับไม่ได้ ถ้าตราบใดที่จิตวิญญาณเขายังอาฆาตคุณอยู่เนี่ยเขาเป็นสัมภเวสี ผู้ที่รอการเกิด ดวงวิญญาณที่ยังไม่มีที่ไป ก็คือยังอาฆาตคุณอยู่ ยังเกาะเกี่ยวอยู่กับคุณ เขาไม่รับ เพราะว่ามันเป็นทานไง เขาไม่รับทาน แต่บุญที่เขาต้องการคือการทำสมาธิเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งคุณไม่เคยทำให้เขา
อ่าอ่า
นะคะ แล้วก็บุญไถ่ชีวิต
อืม
ซึ่งก็กำลังไม่พอสำหรับความพยาบาทของเขา เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราขอบารมีพระพุทธเจ้าแล้วให้ทำสมาธิให้ ก็เป็นบุญที่เจ้ากรรมนายเวรเขาจะรับได้ แล้วก็น้ำที่ให้คุณดื่มก็เป็นน้ำพลังพีระมิดที่จะชะล้างโรคภัยไข้เจ็บและความทุกข์วิบากกรรมที่อยู่ในตัวในจิตวิญญาณในเซลล์ของคุณนะให้ออกไป นะคะ เพราะฉะนั้นที่อาจารย์พยายามคุยเนี่ยเพื่อจะหาเจ้ากรรมนายเวรของคุณให้หมด เพื่อจะได้รับ
ครับ
เพื่อให้เขาเนี่ยรับบุญกุศลที่เราอุทิศให้ในวันนี้ได้
ครับผม
นะคะ ถ้าเราไม่เรียกเขารับเขามาแต่เขาก็รับไม่ได้นะเขาก็ยังจะอยู่กับคุณ
อ่า
นะคะ เพราะนั้นก็คือ ที่แน่ๆเนี่ยที่อาจารย์เห็นนะคือคุณแหวะท้องกบที่เขามา
อาจารย์มองเห็น
แหวะท้องตอนเป็นๆ
ครับผม
ก็ไป